สู่ขวัญให้ทหารใหม่พี่น้อง บรรยากาศพิธี
ล
บายศรีสู่ขวัญให้ทหารใหม่จ้า นี่จ้าหลานชายจ้า
บูชาพระรัตนตรัย
อันนี้บรรยากาศรอบนอกจ้า นี่เป็นแม่ครัว ที่มาช่วยงานในวันนี้ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทหารฐานจึงเป็นคนสำคัญ มาตลอดมาตลอดสัตว์ไม่เอาลูกเจ้าเขามาจริง ว่ามาเด้อขวัญเด้อ
เอ้ย
ขอให้ตาเจ้าจงสุขีด้วยพรสีประทานพระทาสีประการ
ต่อไปก็จะเป็นการผูกคอต่อแขนให้ทหารใหม่จ้า ให้พ่อพามผูกก่อนค่ะ
แม่ หนึ่งร้อยบาท คุณผมเลยทหารเก่านี่อะไร รางวัลให้ท่าน พอใช่ นะ เออ ทหารเก่าตัวนี้โอ้แม่ คนละคนเนาะ โอ้ผู้ทหาร
หมู่ทหารหมู่ทหาร
คุณสตั้ง อูอนุพัฒน์ ให้กับเขาลืมหน้าลืมหลัง หนึ่งร้อยคุณแม่พระภาพัฒน์ สองร้อยคุณแม่พระภาพัฒน์ พระภาพัฒน์ พลแก้วสองร้อยบาท อัญญาแทนแห่งไส้
เออ
เอาคุณพ่อสวัสดิ์ค่ะแขน
อันนี้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อของทหารผูกแขนให้ลูกชาย
เพื่อไป รักษาประเทศคุณพ่อบรรลุมาวันเสาร์
โอ้ย
นะคะ
นามสกุลก็ได้
โอ้ไปวันเสาร์ อะไรใช่อย่างคาราโอเกะ
ป้อนไข่ทหารใหม่จ้า อ่านถามแน่ ป้อนไข่เพื่ออหย่างจ้าเหตุผล
ให้ทหารไปทหารให้อยู่ดีมีแห้ง
อ๋อป้อนไข่
เลื่อนไปเดินทางให้ตลอดปลอดภัย
ค่ะ
ว่า
เหตุผลของการป้อนไข่จ้า ให้ทหารอยู่ดีไม่แห้ง ปลอดภัย
ปกป้องประเทศชาติ
หน้าที่การงานเจริญ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยความปลอดภัยค่ะมีความปลอดภัยทุกๆสถานการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ค่ะคลิปนี้ยายจิ๋วก็ฝากไว้สำเนียขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า